สวัสดีครับผมเจี๊ยบ Retro ครับผม
ครับผมเล็กคอตตอมครับ
Kawasaki W หนึ่ง หกร้อยห้าสิบซีซีปี หนึ่งเก้าหกสี่ ครับผมเป็นแนว custom ครับเคียวบางคลัตช์เท้าเกียร์มือ
เฟรมเนี่ยเราทำเป็น lug คล้ายๆงานโบราณในยุคนั้นคือเราต้องการเน้นให้ให้ตรงยุคกับเครื่องเราเลยทำเฟรมให้ตรงกันพอทำเฟรมแล้วมันก็จะลามมาพวกแฮนด์พวกอ c เซสซอรี่พักเท้าท่อ เราก็เลยทำทำ lug คล้ายๆกัน ทั้งคันนะฮะ ส่วน ล้อเนี่ยก็มันมันเป็นสารตั้งต้นเลยทีแรก
คันนี้เป็น Harley Davidson Twin Plug นะครับ พันสองร้อย ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ผมทำแนว Japan style วัยรุ่นญี่ปุ่น คนตบแต่งก็คือสำนักเล็กคัสตอมพี่เล็กเนี่ยครับ
คันนี้จะเน้นงานแบบให้เน้นเหมือนทรงรถญี่ปุ่นที่เราเคยใช้ในบ้านเรานะฮะ แล้วก็เพื่อความนุ่มนวลผมเลยยืด swing arm ขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อให้ความนุ่มนวลมากขึ้นเพราะว่าฮาร์เลย์ส่วนใหญ่จะกระด้างแล้วเราก็มาหาอ c เซสซอรี่เพิ่มเติมอย่างหัวของ Iron Head นะฮะ แล้วก็ใส่ kick เข้าไปเพิ่มเติมแล้วก็พวกโลโก้เราปีลึกมาใส่เพื่อให้แนบกับถังที่เราทำเล็กลงนะครับ
ผมว่างาน ดีมากครับเป็นงานงานใหญ่ระดับประเทศของไทยแลนด์สำหรับผมคนทำรถชอบงานแนวแนวนี้ครับได้เห็น builder Thailand เก่งๆอีกหลายสำนักครับ
สำหรับงานนี้ผมว่าเป็นงานที่ ทำให้ builder บ้านเราเนี่ยมีโอกาสได้โชว์ผลงานนะฮะแล้วก็ได้ได้เผยแพร่ผลงานของคนไทยไปสู่สายตาชาวโลกอันนี้ต้องขอบคุณ Bangkok Hot Rod มากๆครับ